สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพ่อน้ำฟ้าพาเฮฮานะครับวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการ ติดฟิล์มกระจกกันรอยนะครับ iPad 2 นะครับ iPad 2 วันนี้ไปซ่อมให้ลูกสาวมาครับเปลี่ยนฟิล์มกระจกใหม่เพิ่งซื้อฟิล์มกระจกมานะครับเนี่ย มีฟิล์มกระจก ของ iPad 2 เปลี่ยนเองได้นะครับใครที่ ไปเสียค่าติดที่ร้านก็มาหัดเปลี่ยนเองได้นะครับแล้วก็มีเขาจะมีตัวนี้ให้นะครับตัวเช็ดกระจกเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็อย่าลืมเทปกาวนะครับเทปใส คอย แตะฝุ่นละอองที่มันค้าง ติดตามกระจกนะครับอันนี้เป็นฟิล์มมันจะมีที่เขาแถมมามันจะมีไอ้ฟิล์มพลาสติกอยู่นะครับเราก็ลอกออกก่อนครับ นะครับ ลอกออกก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวเนี้ยเวลาทัชสกรีนเนี่ยมันจะ ไม่ค่อย เนียนมือนะครับ นี่ครับ ถอดออกแล้วก็มาวางไว้ก่อน แล้วก็ทำความสะอาดนะครับนี่ครับมันจะมี อันที่หนึ่งอันที่สองอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ หนึ่งสอง แล้วก็ฉีกอันที่หนึ่งก่อนมันจะมีน้ำยาเช็ดด้วยครับเปียกๆนี่คือชิ้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถูวนครับ ทำความสะอาด ผิวหน้าจอกระจกก่อนนะครับ นี่ครับทำความสะอาด เช็ด ให้รอบนะครับมันจะเปียกนะครับ นี่ครับมันจะเปียกนะครับ พอเปียกแล้วก็ใช้ผืนที่สองครับผมผืนที่สอง มันจะเป็นตัวซับ นะครับผืนที่สอง ซับแล้วก็ทำให้พื้น หน้าจอเราเรียบนะครับเช็ดนะครับต้องใช้ความปราณีตนะครับ มันเป็นจอใหญ่เป็น iPad 2 มันจะติดง่ายนะครับทุกวันนี้ หัดทำเองก็ได้ครับซื้อที่เสือป่ามาชิ้นละไม่กี่บาทดีกว่าไปติดที่ร้าน ซื้อมา3ชิ้นกับจ้างเขาติดใหม่ก็พอกันนะครับ สมมติว่าไปจ้างเขาติด250อย่างเงี้ยเป็น iPad 300หรือ200อย่างเงี้ยกับซื้อมาชิ้นละ ไม่ถึง100อย่างเงี้ยซื้อมา3ชิ้นจะได้ราคาส่งอย่างเงี้ยถ้าซื้อชิ้นเดียวมันก็ราคา100 200เหมือนกันนะครับถ้าซื้อชิ้นเดียว100กว่าบาทเหมือนกันถ้าซื้อ3ชิ้นมันก็จะประมาณ85 บาท เราก็มาหัดแต่ก่อนผมก็จ้างเขาติดครับผม ทุกวันนี้ก็ โทรศัพท์ในบ้านโทรศัพท์ผมโทรศัพท์ พ่อแม่ลูกเมีย ผมติดเองหมดนะครับ มันเป็นการฝึกฝีมือแล้วด้วยครับ ครับเราไล่ตามรอยไปทั้งหมด ดูด้วยนะครับว่าสะอาดหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ เทปใสนะครับเทปใสนะครับนี่ครับ แล้วก็แปะทำความสะอาด ตรงที่คิดว่าเป็นฝุ่นนะครับ มันจะได้ไม่มีลูกน้ำนะครับ พอเสร็จแล้วก็นี่ครับ ดึงออกมา เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตั้งเนี่ยดีนะครับ มันจะมีที่ดึงให้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับที่ดึงนะครับ เราดึงตัวนี้ออกเราก็ต้องกะวัดของเราก่อนนะครับว่า มุมไหน ถ้าเราจะใส่มุมนี้เราก็ต้องดึงตัวนี้ออกทางนี้ แล้วก็หันโทรศัพท์ไปมุมนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าลอกออกแล้วก็ใส่เลย นะครับลอก ค่อยๆดึงครับ พอลอกออกแล้วแล้วก็เทียบระยะเลยครับ กะระยะดีนะครับ ใช้ความประณีตหน่อยนะครับ กะระยะดีดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง ดูมุมซ้ายมุมขวาดีนะครับ ครับมันก็ปล่อย มันก็จะวิ่ง ลายน้ำก็จะวิ่งปื๊ดเองนะครับ กดอีกครั้งนึงครับเราจะมีผ้านะครับผ้า คอยกด มองดูระยะเช็คดีนะครับวนก่อน ปึ๊บเนี่ยมันก็วิ่งจะวิ่งจู๊ดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการวิ่งปู๊ดนะครับ จะวิ่งไปลายน้ำอย่างเงี้ยเลย เห็นไหมครับ วิ่งปั๊บปึ๊บ เหลือมุมนิดเดียวตรงนี้นิดเดียว แล้วก็มองดีๆเหลือนิดเดียว นิดเดียวแล้วก็วน ปึ๊บไล่อากาศออกนิดเดียว ค่อยๆไล่นะครับ ผ้าเน้นค่อยๆไล่ ไล่ดีๆครับ กดเน้นๆไล่ไล่ไล่อากาศจากข้างนอกออกไป มันจะมี รูอากาศออกไปครับ นี่ครับมุมนี้เรียบร้อยแล้ว เหลือตัวนี้อีกนิดนึง นี่ครับ เพียงสิทธิ์เรียบร้อยครับผม แล้วก็กดนี่ ปึ๊บ นะครับ เรียบร้อย ดูได้แล้วนี่ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามพ่อน้ำฟ้าพาเฮฮานะครับ เดี๋ยวมีความรู้อะไรดีๆเทคนิคอะไรดีจะมาบอกในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ